สโมสรไลออนส์สีลม ภาค 310D เฉลิมฉลองครบรอบ 40 ปี แห่งการให้บริการและความเป็นผู้นำอย่างยิ่งใหญ่ เมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2568 ณ โรงแรมแมริออท สุขุมวิท 57 กรุงเทพงานนี้เต็มไปด้วยบรรยากาศอบอุ่นและทรงคุณค่าจากการรวมตัวของผู้นำไลออนระดับประเทศ และพี่น้องชาวไลออนส์สีลมที่ร่วมก่อตั้งกันมา 40 ปี มารวมพลังกันอย่างยิ่งใหญ่ สโมสรไลออนส์สีลม นำโดยไลออน ดาชาญเมตา นายกสโมสรไลออน และช่วงสำคัญ ท่านไลออน พงศักดิ์ เกศสวัสดิวงศ์ ประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของสโมสรไลออนส์สากล ภาค 310D มามอบเกียรติบัตรและเข็มไลออนให้กับนายกสโมสรไลออนสีลมทุกๆท่าน เพื่อร่วมเฉลิมฉลองครบรอบ 40 ปี แห่งการให้บริการและความเป็นผู้นำบรรยากาศในงานอบอุ่นและทรงคุณค่าจริงๆครับ
And I so happy today because I think that it's 4 years ago I come to these clubs every time when they have the visiting.
ทางมาทั้งหมด 8 ประเทศในปีบริหารนี้
This year I went to eight countries.
โอกาสที่ผมได้พูดถึงสโมสรมากที่สุดในต่างประเทศคือสโมสรสีลม ทุกครั้งที่ผมพูดในความภาคภูมิใจของภาค 310D ว่าเรามีนักธุรกิจชาวอินเดียทั้งหมดในสโมสรสีลม การเล่าประวัติความเป็นมาของสีลมจากท่านชวนมาตลอดตั้งแต่นายกก่อตั้งคือนายแพทย์กระแสชนะวงศ์ขอบคุณสโมสรสีลมที่คอย support ผม
ในปีหน้าเนี่ยนะครับนายกไลออนสากลนะครับก็เป็นชาวอินเดียนะครับท่านเอพีซิงนะครับก็ถือว่าสโมสรในภาค 310D เนี่ยมีวาสนานะครับที่มีสโมสรสีลมอยู่กับสโมสรในภาค 310D ของเราถึง 40 ปีแล้วนะครับในฐานะที่ผมเป็นประชาชนชาวไทยนะครับก็ขอขอบคุณสมาชิกนะครับแล้วก็ทุกๆคนนะครับในสโมสรไลออนสีลมซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นชาวอินเดียนะครับที่มาช่วยเหลือประชาชนชาวไทยนะครับให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับขอขอบ คุณครับ ขอบคุณครับ
และยังมีการแสดงพิเศษ การแสดงจากเยาวชนลีโอ แสดงออกถึงพลังและความสามารถของคนรุ่นใหม่ และการแสดงชุดการเปลี่ยนหน้ากากแบบสุดตื่นตาตื่นใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของค่ำคืนประวัติศาสตร์แห่งเกียรติยศ ความภาคภูมิใจและพลังของการให้ ขอบคุณจากใจจากสโมสรไลออนส์สีลม